โอเคเราก็มาต่อกันน่านาจะพาร์ทใกล้ๆจบแล้วนะครับของสปอนบ๊อบเนี่ยโดยที่เราคุยกันไว้ในตอนที่แล้วอะ่ะคือเราจะต้องมาหาไอ้เมอร์มาเรียอะไรเนี่ยที่เป็นฐานรับของไอ้พวกเมอร์เมดแมนนะครับเพราะว่าเราขาดตะหลิวในการเข้าชัมบักเก็ตเนี่ยมันใช้เจ็ดสใช่ปะ่ละล้วตอนนี้เรามี68ผมว่า,น,าน่าจะพอนะกับที่นี่แต่ผมไปดูมาว่าเพิ่งรู้นะครับว่ามันต้องมาคุยกับไอ้เมอร์เมดแมนเพื่อเข้าไอลังของเมอร์เมดเนี่ยโอเค มันไม่มีเสียงภาคอะไรเลยครโอเคแบบนี้มันไม่มีไอ้นี่นะเขาเรียกว่าอะไรอ่อ,อที่เป็นเหมือน,นเขาเรียกว่าอะไรวะแบบนนแบบนะนำอ่ะเขาเรียกว่าอะไรวไอฉากเปิดตัวเออ come to think of it. nothing on him is that good anymore. Sorry Mervain van. it's just that I'm always so excited to see you two. Standing in your awesome presence gives me the chills of justice. See I've got goosebumps on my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 . All right kid, knock it off. Just tell us what you want. Well I really want a new pair of sunglasses. Patrick sat on my old ones. That's not what I meant <sighs> Actually. It's a good thing you showed up, young sponge of goodness. It is? It is? Yes, a bunch of evil robots have taken over the Mermolaire security system. It's up to you to shut it down and stop them! But well, why him? We're perfectly capable superheroes. Because it's Thursday and we have a whole bunch of doctor's appointments. <laughs> ah, fish sticks. I forgot. Go talk to the Mermelair computer in the next room. She'll tell you what to do. I accept this awesome responsibility, Mermaid Man. You won't be disappointed. Shamed, maybe, but not disappointed. To the doctor's office. Away! โอเคนะครับเขาก็ให้เราไปไอกำจัดไอ้พวกหุ่นยนต์ที่เข้ามาในนี้แต่เราคืออะไรอ๋ออ๋อห้ามเหยียบสีแดงนะครับ like ควยโคตรง่ายเอ้าโอเคแล้วเนี่ยโอเค ก็สอนไงเอา๋อผมก็ว่าคือตัวนี้อยู่ๆมันก็มาเองนะครับจริงๆเราต้องมาไอไอเมอร์เมดไอฐานรับของพูเมอร์เมดแมนเนี่ยก่อนนะมันถึงจะเหมือนมีไทเทนให้ดูคือจริงๆไอเหมือนไอเมอร์เมดเนี่ยมันมาได้ตั้งนานแล้วป่าแต่ผมไม่รู้นะครับว่ามาไงเดี๋ยวลุ้นกับนิ่งนี้มาอ้าวโอเค อุ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหตรงนู้นไปได้ปะน่าจะยังนะครับต้องกระโดดท่ามไม่เป็นไรโอ้โหแม่งโดนผมโดนบ่อยมากโอเคคุยปะ ใช่เครื่องนี้ป่ะที่ต้องคุยอ๋อไม่ใช่นะครับมันต้องชนเครื่องไหนก่อนอะแล้วถ้าชนเนี่ยอ๋ออ๋อไม่ใช่นะต้องอันนี้ก่อนปะ่ะ ไม่ใช่นะตรงนั้นเขาทำอะไรเคผมช่างมันแล้วกันเราไม่รู้โอเคได้มาละหนึ่นาดอีกหกนะครับน่าน่าจะพอปะเดี๋ยวขอดูหนะ่อยโอเคเกินด้วย อันนี้คือไปไหนอ๋อน,นี่คือกลับมานี่นะครับมันไม่มีแล้วใช่ไหมผมจะได้ไม่ต้องกลับมาโอเคโอเคเราเข้าไปใจกลางนะครับมามาแนะนำในอ่ 90. Squidward, am I happy to see you? And not just the kind of happy you feel in the front of your knees, but the kind of happy you feel in the back of your elbow. Oh, you'll never believe what's been happening. Yeah, yeah, I've already been briefed by the geriatric duo. Those two old coots sent me in to get updated with the Mermalair computer. But since you're here now, I'll let you do it. It's right over there. Oh, look at this place. I mean, please. Would it kill them to lay down a few throw rugs? And all this wasted space? How did those two old fogies make all this? Oh, that's easy. In episode 27, the Mermalair is invaded by the digging monsters of Bermuda. And they. Never mind! Okay. I need hook Oh, me, Helen, Patrick, you Okay, I need a hook up. ไปไหนวะเนี่ยช่างมันยังไม่นี่แล้วกันโโาาน้องไปทางนี้นะครับมันจะช็อตอยังไงวะเอ่อผมควรไปทางไหนก่อนดีทางนี้แล้วกันนะครับ มียางล่างเหรออะลองแล้วกนะันเป็นของแพทริกนะครับกระโดดไปไหนดีกว่าอยากรู้เอาเอาเชียไม่ผมเห็นมันยิงซ้ายยิงขวาไงไม่คิดว่ามันใจนี่ ไม่คิดว่ามันจะยิงทางเดิมนะครับไม่เป็นไรลองคุยกับเมอร์เมดแมนดิโอเคอันนี้ผมไม่ไม่ต้องใส่ซัพแล้วกันไอสปอนบอบมันก็เดินไปบอกว่าเออคุณเป็นฮีโร่มผมนะแล้วไอเมอร์เมดไอเมอร์เมดแมนมันก็แบบเอ้ยเกิดอะไรขึ้นวะตัวเหลืองอะอะไรประมาณนี้นะอืมทำไมอะต้องโยนอะไร,รอ่ะ โอเคเหมือนเราต้องเอา,เอาของมาโยนนะครับโอเคไม่เป็นไรเปลี่ยนเป็นไอ้แพทริกก่อนอมีทางให้สไลด์ด้วยนะอ๋อมันต้องเปลี่ยนเป็นแพทริกนะครับมันถึงจะมีไอ้นี้ขึ้นมา I'm great at throwing things. All you have to do is pick up a throw fruit and throw it into each of those funnel machines. Oh, throw oh, the throw fruit? No, throw the throw fruit. Throw the toe through. You might want to be quick about it. I tend to explode. I mean, they tend to explode. Okay. เขาให้เราไปโยนนี่จริงด้วยผมลองอันแรกก่อนละกัน okay. อันที่สองนะครับมาไอ้ก,กระดก ไม่ยากไม่ยากโอเคอ้ล okay. oh. ิบแตกเดิเออเอ้เชียมันยิงสระไอ <c oughs> ผมนึกว่ามันจะยิงซ้ายนะเมื่อกี้ ว่ะโอเครัางกัต่ออ้หนึ่งสองสามว่าเขาครบแล้วเนี่ยหรือมีอีกวะเอาอคุยกันอ๋อต้องว่าคุยเสร็จนะครับโอเคได้ตาเหลืองแลเจ็ดสิบขาดอีกห้า ผมลองไปตรงนี้นิดนึงอยากรู้จังเลยว่ามันมีอะไรนะครับไปแต่วะาออกมาเด้งมานี่เลย If you throw something at the cylinders, it'll turn around to the power side. Turn all eight cylinders around to the power side, and I'll give you a reward. Sorry, what was that? I was watching Squidward. Just start turning those cylinders. one? ไม่ใช่เนี่ยแตกขามือเลยแล้วเนี่ยอ๋ออันนี้เหมือนรีเซ็ตผมต้องอันนี้ป่ะนี่เออแล้วก็นี่ คือโยนให้มันเข้าหากันเออไม่ใช่โยนผิดไปโยนลีโอเคสามสามแล้วก็อเ,เออ ช่อันนี้งงงงจริงเดี๋ยวผมกลับไปออลองกดอันนี้ก่อนอ๋ออันนี้เป็ไหนนี่นะครับมันยังไงวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเชื่อมั่งยากอันนี้เดี๋ยวผมลองโยนนี้มันต้องขยับทีละสามแล้วเราเราต้องเอาให้เดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องรีรีเซ็ตรอบนึ่งแบบ ให้มันกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะครับมันจะต้องหันสามถ้าผมอย่างเงี้ยลองนะอันนี้แล้วก็อย่างเงี้ยเ,เดี๋ยวๆอย่างเงี้ยได้ปะอ,อย่างเงี้ย อลองรีเซตอีกทีเชียยากจริงอัะเนี้ยขอนึ่งนิดนึงนะฮะเดี๋ยวผมขอลองหลายๆวิธีก่อนถ้าผมลองเดี๋วยวนะต้องรีเซตก่อนปะอลองโยนให้มันรีเซตนะครับบองปลานี้เออแล้วก็อันเนี้ย เอืออืมอ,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 อย่างไรก็อืมเห็นไหได้ปะ่ะขาดแล้ววะอันนี้เอ่าสมมติผมเปลี่ยนนี้ก่อน แล้วก็ให้นี้หมุนกลับเชีย่ยมันขาดอันหนึ่งวะ่ะเดี๋ยวนะถ้าผมโยนในตรงกลางใช่ปะ่ะแล้วก็โยนอันนี้ให้มันกลับเชีย่ยแม่งก็เหลืออันเดียวอยู่ดีอ่ะทีไอเทียทีนี้สองเลย อ่ะ uh, อย่างงี้เชี่ยก็เหลือหกอ่ะเฮียได้เฉยได้แบบงงๆนะครับแล้วไงต่อกลับไปหานี่เหรออ๋อ well done now there's enough power what do you need all that power for why my foot bath of course here have a golden spatula <laughs> โอเคเราได้ตะหลิวทองมานะครับโอเคแล้วก็ต้องโอ้โหสไลด์กลับเลยนะครับโอ้โหชนโอเคได้ถุงเท้ามาด้วยนะนี่เท่าไรจะสิบเอ็ดเดยวเด้อเดอเ,เ,เมื่อกี้เราไปลองกลับไปทางที่เรามาโอ้โหกลับไงวนะเนี่ยเอ่อ มีตรงนู้นเป็นทีวีไม่มีอะไรแล้วโอเค,อเค,อเคตรงนี้ก็ต้องใช้สปอนบอบนะโอ้หเหียสปอนบอบมาเลยวะเปลี่ยนเป็นสปอนบอบกัน หมดแล้วเหรออันนี้ขึ้นเช็คพอยต์ยเดี๋ยวเก่งนายผมขาดหนึ่งนะครับ like มันมันจะดันออกมาใช่ไหมแต่เราจะไอ้นี่ยังไงวะปัญหาเลยเออ่

อ๋อมันมันมีอะไรเพิ่มมาวะอ๋อโอเคอืมอัเนีมันทางนี้เอ้า ไม่ใช่นะครับแล้วผมจะนี่ยังไงเนี่ยโลโลเออต้องสไลด์ก่อนปะ อ่นนุ่นไงโอเคเดี๋ยวสไลด์ก่อนไอ้เมื่อกี้คือการเปิดไอ้นี่นะไอ้ที่เราติดไปแกครับเดี๋ยวคือ๋อคือยังไงก็ต้องไอ้นี่รอเอ่อ กลับกับเอ้รอบเขาเรียกว่าไงยังไงก็ต้องเปลี่ยนเป็นเพชรทิกแล้วกลับไปนะครับเอาไว้สุดท้ายเนะี่ยเพราะยังไงเราเาต้องผ่านตรงนี้ไปโอเคเช็คพอยต์แล้วครับเจอะไรวะนะ อ๋ออันนี้คือไอ้น,นี่ละ,ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมแวะน,นิดนึงก่อนจะกลับไปลองผมอยากอยากลองไปกระโดดตรงนู้นเนี่ยมันมันจะเป็นอะไรอยากรู้จังเลยน,นี่อะไรเนี่ย The s t master s h u t d o w n bottom ดูโอเคต้องไปจัดการก่อนนะครับแต่ก่อนอื่นเลยผมขอไปเอาตัวพมาสิกเนี่ยไปอยู่ไอ้ตรง You need to press all the override buttons spread throughout the Marmalair. The first one is here. Press the buttons! Got it! When you have pressed them all, you should return here to press the master shutdown button. You will be rewarded. Return here! Got it! Are you listening to me? Listening! Got it! <c oughs> โอเคกลับไปเอาตัวแบะติกก่อนกันนะครับขอตัดกันเออผมลืมเลยว่าเปลี่ยนยังไงก็เปลี่ยนไม่ได้อยู่ดีเพราะว่าออจะกลับไปอีกรอบก็ต้องใช้สปอนบอบนะครับดังนั้นผมเลยไปต่อเลยดีกว่านะส่่างมันอ,อ่อตกเฮีย <c oughs> มุมกล้องทำ้ายกันนะครับโอ้โหเฮียแล้วผมต้องวิ่งไปใหม่นะไม่เป็นไร ต่อแค่ตรงนี้เองมาสนใจนะครับโอเคไปอีกแมปหนึ่งเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวยังไงผมขอตัดพาร์ทไว้ตรงนี้ก่อนละกันนะครับ